สมิงจอมอาคม พิฆาต อสูรกายทมิฬ ดวงตะวัน เริ่มคล้อยต่ำลงแล้ว แต่แสงอาทิตย์ที่แผดร้อนระอุ ยังคงสาดรัศมี ส่องตรงลงมายังพื้นโลก อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ลมร้อนพัดโชยเข้ามาปะทะร่างเป็นละลอก ทำเอาเม็ดเหงื่อผุดพราวไปทั่วตัว ชายหนุ่มวัย30ต้นๆนั่งเอนหลังพิงกับต้นยอ ที่แผ่กิ่งก้านจนยืดยาว และขยายคลี่กลาง ปกคลุมจนเกิดร่มเงาเป็นวงกว้าง หนุ่มหน้าเข้ม แงนมองกลุ่มนกนานาชนิด ที่ส่งเสียงเล็กๆบางเบา อยู่บนต้น พลางกระโดดไปตามกิ่งก้าน ที่มีลูกยอสุกงอม แล้วเจาะกินอย่างเอร็ดอร่อย บางตัว ก็กระโดดเต้น จากกิ่งโน้น ไปกิ่งนี้ อย่างสำเริงสำราญ แต่บางตัว ก็กระโดดเข้าไปยื้อแย่งอาหารจากตัวอื่น จนเกิดการจิกตีและส่งเสียงดังเซ็งแซ่ และนี่ ก็คือวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ก็ต้องดิ้นรนยื้อแย่งเพื่อปากท้องของตัวเองจนบางครั้งมันก็กลายเป็นความเห็นแก่ตัว ศิล ยกท่อนแขนขึ้นปาดเหงื่อบนใบหน้า แล้วหันมาตักน้ำในกระติกกินอย่างหิวกระหาย แล้วเอนตัวลงนอนราบบนพื้นหญ้าอย่างคนกินง่ายอยู่ง่าย และหลับตาลง หวังพักให้หายเหนื่อย พอแค่เหงื่อแห้ง ก็จะลุกขึ้นไปถากหญ้าในสวน ที่ปลูกพืชผักไว้อย่างมากมาย ซึ่งเนื้อที่บ้านและสวนของเขาอยู่สุดเขตแดนของหมู่บ้านติดกับภูเขาน้ำหนาวที่พรานป่ารุ่นก่อนๆสั่งห้ามลูกหลานเหยียบย่างเข้าไปล่าสัตว์เด็ดขาด อันที่จริง ตาส่ง พ่อของศิลก็ไม่ได้อยากมาอยู่ตรงนี้แต่ด้วยมาทีหลัง จึงไม่มีที่เหลือให้จับจองเพราะสมัยก่อนเขาจะใช้การเข้ามาถากถางจับจองกันเอง เรียกว่าใครมาก่อนก็เลือกได้ก่อน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการตรากตรำทำงานสู้แดดมาเกือบทั้งวัน พอได้รับสายลมที่เริ่มเย็นโชยแผ่วปะทะร่าง บวกกับเสียงขับขานและการจิกตีทะเลาะเบาะแว้งของนกหลากหลายสายพันธุ์ มันเหมือนบทเพลงมากมายทำนอง ที่ขับกล่อมให้ศิลป์รู้สึกเคลิบเคลิ้มและหลับไปอย่างง่ายดาย โดยที่เขาไม่ได้คิดหรือสังหรณ์ใจเลยว่าการหลับของเขาในครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ตาส่ง อดีตพรานป่า ผู้เก่งกล้าในวิชาอาคม ที่ได้ล้างมือเลิกไล่ล่าเข่นฆ่าสัตว์ทุกชนิดตั้งแต่เมียรักของแก ต้องตายจาก ตาส่ง พาลูกชายคนเดียว หนีจากภาพเดิมๆที่แกไม่อยากเห็น ในหมู่บ้านเก่า แล้วดันด้นมาถากถางจับจองพื้นที่ตั้งรกรากอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแล้วยึดอาชีพทำสวนทำไร่ ปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จนกระทั่งเวลาเลยผ่านไปหลายปีสังขารของตาส่ง ก็เริ่มร่วงโรย และเรี่ยวแรงก็เริ่มหดหาย แกจึงปล่อยให้ศิลป์ลูกชายที่เติบโตและแข็งแรงออกไปทำไร่ทำสวนเพียงลำพัง ส่วนแก ก็อยู่บ้าน รับหน้าที่หุงหาอาหารไว้คอยท่าลูกชาย ที่จะกลับเข้าบ้านในตอนโพล้เพล้ของทุกวัน และนี่คือกิจวัตรประจำวันของชายชรา แต่วันนี้ มันไม่เหมือนวันก่อน เพราะแสงแดดได้หดหายไปจากขอบฟ้า ความสลัวลางก็เริ่มคืบคลานเข้ามาทุกขณะ แต่ทว่า ยังไม่มีวี่แววของศิลป์กลับมาสักที ตาส่ง เริ่มกระวนกระวาย นั่งก้นไม่ติดพื้น ชะเง้อมองทางรอลูกชายอยู่หัวบันไดบ้านยังเป็นกังวล ศิลป์ลืมตาตื่นพลางดีดตัวลุกพรวดอย่างตกใจ เพราะแสงแดดที่ร้อนระอุก่อนหน้านี้มันได้กลับกลายเป็นความมืดมิดเข้ามาแทนที่ ศิลป์ใช้มือตบที่ต้นคอเพื่อเรียกสติที่ยังงัวเงียเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะหลับไปนานจนมืดค่ำ ศิลป์เพ่งสายตาฝ่าความมืดของคืนข้างแรมหันมองไปรอบๆตัว ก็เห็นเพียงเงาทะมึนของต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนตระหง่านทิ้งระยะห่างกันพอควร สายลมพัดแรงพาความเย็นเยือกอย่างประหลาดมาปะทะร่าง จนศิลป์รู้สึกขนลุกซู่ กิ่งใบต้นยอกวัดแกว่งโบกกระพือเสียงดังพลึบพลับ จากแรงลมที่พัดใบตีกระทบกัน สินเอื้อมมือไปหยิบจอบที่อยู่ข้างตัว แล้วลุกขึ้นยืน พลางยกจอบขึ้นพาดบ่า แล้วรีบเดินมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างรวดเร็ว เพราะถ้าขืนช้า พ่อต้องออกมาตามแน่ สินเดินมาตามทางที่ใช้สัญจรอยู่เป็นประจำ เรียกว่าถึงไม่มีแสงสว่าง เขาก็รู้ว่าตรงไหนมีหลุม ตรงไหนมีหนาม และตรงไหนที่เดินได้ สินเร่งฝีเท้า กึ่งวิ่ง กึ่งเดิน เพื่อให้ถึงบ้านเร็วขึ้น เพราะกลัวพ่อจะเป็นห่วง แต่แล้วเขาก็ต้องชะลอฝีเท้าและก้าวช้าลง เมื่อสายตาที่ชินกับความมืด มองเห็นเงาตะคุ่มของใครบางคน ก้าวเดินออกมาจากเงามืดของแนวป่า และกำลังมุ่งตรงมาทางเขาอย่างรวดเร็ว สินเพ่งมองเขม็งไปที่เงาบุคคลปริศนา เพราะจากรูปร่างและลักษณะการเดิน ดูแล้วไม่คุ้นตาเลย ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน มืดยังไงก็จำได้ เพราะรู้จักและคุ้นเคยกันดีทุกคน และทันใดนั้น สินถึงกับตัวชาหนาววูบ เมื่อมองเห็นร่างดำทะมึน พุ่งทะยานก้าวกระโดดตัวลอย เคลื่อนเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เหมือนขาที่คดงอของมันไม่ได้สัมผัสกับพื้นเลย และเมื่อไอ้อสูรร้ายเข้ามาใกล้ในระยะประชิด จนสามารถมองเห็นได้อย่างถนัดตา สินถึงกับยืนขาแข็งตาเบิกกว้าง อ้าปากค้างอย่างตกใจสุดขีด เพราะในชีวิตของเขาไม่เคยเจอสิ่งเร้นลับและน่ากลัวอย่างนี้มาก่อน ใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวของไอ้ปีศาจร้าย ที่ลอยประจันหน้ากับชายหนุ่ม มันบิดเบี้ยวเยเกผิดรูป สันจมูกแหว่งหาย เห็นเพียงรูโบกลวงลึก ผิวหนังแห้งดำ เส้นเอ็นเขม็งตึงยึดรั้ง เหมือนผิวหนังผ่านการถูกเผาไหม้ ดวงตาที่ไม่มีเนื้อหนังห่อหุ้ม แดงกล่ำปูดโป คล้ายกองไฟย่อมๆ ที่กลอกกลิ้งอยู่ในโพรงเบ้าตา ไอ้ผีนิรนามจ้องมองมาที่สินอย่างดุร้าย หมายเอาชีวิต มันแยกเขี้ยวที่ยาวโง้งและแหลมคม พุ่งทะยานถาโถมเข้าใส่ชายหนุ่มทันที หมายฝังเขี้ยวลงบนคอ ตรงเส้นเลือดใหญ่ สินผงาก้าวถอยหลังด้วยสัญชาตญาณระวังภัย พลางยกจอบขึ้นกวัดแกว่งป้องกัน ไม่ให้ไอ้ผีร้ายเข้าถึงตัว มันได้ผล ไอ้อสูรกายชะงักกึก หยุดการจู่โจม มา มึงเข้ามา กูจะสับไม่เลี้ยงไอ้ผีนรก สินตะโกนลั่น พร้อมก้าวเข้าใส่อย่างฮึดสู้ เขายกจอบในมือเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเข้าใส่ไอ้อสูรป่าอย่างบ้าคลั่ง มึงเข้ามา มึงเข้ามา กูก็อยากจะรู้ว่าผีแห้งเหี่ยวหน้าตาอัปลักษณ์อย่างมึง จะตายอีกรอบได้ไหม สินตะโกนลั่น ไอ้ผีร้ายถอยกลูด สินเห็นว่าการกระทำของเขาได้ผล จึงไม่รอช้า ยกจอบแล้วถลาเข้าใส่ไอ้อสูรดิบ หวังขับไล่ให้มันล่าถอย แต่ทว่า ขาเจ้ากรรมของเขา ดันไปสะดุดเอากับเถาหญ้า จนล้มคว่ำหน้าขมำกระแทกพื้นอย่างแรง จอบในมือหลุดกระเด็นหาย ไอ้ผีโหดได้ที มันพุ่งทะยานเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สินยังไม่ทันได้ขยับกายลุกขึ้น ไอ้อสูรร้ายก็ถึงตัวซะแล้ว มันกระโดดขึ้นไปนั่งคล่อมทับบนร่าง พร้อมกับกดตัวชายหนุ่มอัดแน่นลงบนพื้นที่แข็งกระด้าง จนสินรู้สึกอึดอัดแน่นหน้าอก ไม่สามารถหายใจได้อย่างสะดวก ตอนนี้โอกาสรอดชีวิตของเขาดูเลือนลางเต็มที ไอ้อสูรป่าไม่รอช้า มันก้มลงและฝังคมเขี้ยวบนคอชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว เขี้ยวยาวโง้ง พุ่งทะลุทะลวงเข้าเส้นเลือดใหญ่อย่างแม่นยำ สินแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้ไอ้ผีร้ายหยุด หรือชะงักลงเลย แต่ตรงกันข้าม มันยิ่งเร่งดูดกินเลือดสินอย่างหิวกระหาย แต่ทว่า เพียงเสี้ยววินาทีที่ไอ้อสูรร้ายได้ลิ้มรสชาติเลือดของชายหนุ่มที่หอมหวาน พลันเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวของพญาเสือโคร่งก็แผดสนั่น ดังกึกก้องสะท้อนสะท้านไปทั่วบริเวณ จนไม่รู้ว่ามันมาจากทิศทางไหน และเพียงพริบตา ร่างไอ้อสูรโหด ก็มีอันต้องปลิวหวือ ลอยกระเด็น เหมือนถูกจับเหวี่ยงออกจากร่างชายหนุ่ม สินพลิกร่างหงายขึ้นทันทีที่เป็นอิสระ พลางใช้มือกดแน่นที่ปากแผล พยายามให้เลือดไหลออกมาช้าที่สุด แต่ร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันเหมือนจะสร้างปัญหาใหญ่ เพราะตอนนี้เลือดวิ่งกระฉูดเพื่อไปหล่อเลี้ยงหัวใจที่กำลังเต้นระทึก ท่ามกลางความมืดมิด สินเห็นร่างใหญ่มหึมาของพญาเสือโคร่งยืนจังก้าดำทะมึนห่างจากเขาไม่ถึงวา อะไรวะเนี่ย พวกมึงจะมารุมกินกูหรือไง สินพึมพำอย่างอ่อนแรง แต่ชายหนุ่มคิดผิด เพราะพญาเสือโคร่งไม่ได้แสดงความดุร้าย หรือหมายเข่นฆ่าเขาเลย มันเพียงหันมามองแค่แวบเดียวแล้วก็เดินปรีเข้าใส่ไอ้อสูรป่าพร้อมกระโดดผึ่งตัวลอยเข้าจู่โจมอย่างดุดัน และแล้ว ต้นหญ้าที่รกหนาตามแนวชายป่าก็พังราบ จากการต่อสู้อย่างดุเดือดของปีศาจจอมโหด กับพญาเสือโคร่งเจ้าป่า ทั้งสองโรมรันพันตู ผลัดกันลุกผลัดกันรับอยู่พักใหญ่ แต่แล้วไอ้ปีศาจร้ายก็เพลี่ยงพล้ำ ถูกเจ้าป่ากัดงับเข้ากลางลำคอแล้วกระชากสะบัดอย่างแรง จนคอขาดสะบั้น ร่างไร้หัวล่วงล้มลงพื้น แต่ดูมันยังไม่สาแก่ใจของพญาเสือโคร่ง เจ้าป่าร่างใหญ่กระโดดเข้าไปยืนคล่อมร่างที่ไร้หัว แล้วกัดสะบัดอย่างบ้าคลั่งจนเศษกระดูกแตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ นั่นแหละจึงทำให้พญาเสือสงบลง สินจ้องมองเจ้าป่า ที่ร่างบอบช้ำและเต็มไปด้วยบาดแผลอย่างหวาดกลัว พลางขเถิบถอยหนีเพราะคิดว่าหลังจากที่พิฆาตอสูรกายทมิฬได้แล้ว มันคงหันกลับมากินเขาแน่ๆแต่ทว่ามันไม่ใช่ เพราะร่างพญาเสือโคร่งค่อยๆทรุดลงเหมือนหมดแรง และทันใดนั้น สินถึงกับตกตะลึง ลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ เมื่อร่างพญาเสือโคร่ง ที่ทรุดลงตรงหน้าค่อยๆเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นชายชราที่เขารู้จักดี พ่อ สินอุทานอย่างตื่นตระหนก พลางขยี้ตาซ้ำๆเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เออ พ่อเอง เสียงแหบโหยดังผ่านลำคอของตาส่งอย่างยากลำบาก เพราะความชราและใช้พลังไปเกินกว่าอายุที่ควรจะทำได้ ทำให้แกหมดเรี่ยวแรง สินเก็บความอยากรู้ไว้ในใจ เพราะตอนนี้เขาควรพาพ่อกลับบ้านให้เร็วที่สุด สองพ่อลูกช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน โดยไม่แพร่งพรายเหตุการณ์ร้ายๆในคืนนี้ให้ใครฟัง พวกเขาบอกกับชาวบ้านเพียงแต่ว่าไม่สบายเท่านั้น และหลังจากที่ทั้งสองหายดีแล้ว สินจึงตัดสินใจเอ่ยถามผู้เป็นพ่อในตอนเย็นวันหนึ่ง เพื่อคลายความสงสัยที่เขาเก็บงำมาเกือบ2 เดือน อันที่จริง พ่อตั้งใจให้เรื่องเลวร้ายทั้งหมด เป็นความลับจนกว่าพ่อจะลาโลก แต่ในเมื่อเองเห็นแล้ว พ่อก็จำเป็นต้องพูด แล้วอีกอย่าง เองก็โตมากพอที่จะรับรู้และเข้าใจเรื่องต่างๆ ตาส่งเอ่ยเสียงเรียบ แล้วเริ่มเล่าความลับที่แกไม่เคยบอกใคร ให้สินฟังอย่างละเอียดทันที เรื่องมันเกิดเมื่อสมัยที่เองเล็กๆ พ่อยึดอาชีพพรานป่า และเดินไพรไปทั่วสารทิศ ล่าสัตว์มานับไม่ถ้วน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง พ่อเข้าป่าเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่วันนี้ไปเจอกับไอ้เสือสมิง ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า แต่พ่อก็ใช้เวทมนต์ต่อสู้กับมันจนชนะ ไอ้สมิงร้ายตาย แต่วิญญาณของมันไม่แตกสลาย มันติดตามพ่อไปทุกที่ เพื่อรอโอกาส และมันก็สมหวัง เมื่อดวงของพ่อตก แล้วไอ้สมิงร้ายมันก็เข้าแฝงในร่างพ่อ และวันที่เลวร้ายจนพ่อไม่อยากจะจดจำก็เกิดขึ้น ตาส่งเล่ามาถึงตรงนี้ก็หยุดนิ่ง เหมือนกำลังข่มความเจ็บปวด สินจึงเอื้อมมือไปแตะที่แขนพ่อเพื่อปลอบใจ ตาส่งนั่งก้มหน้านิ่งสักครู่ ก็เริ่มเล่าต่อ พ่อเผลอกัดขย่ำแม่ของเองในคืนหนึ่งอย่างไม่รู้ตัว จนกระทั่งเช้า จึงเห็นว่าแม่ของเอง ตายในสภาพถูกฉีกเนื้อแหลกเหลว ไม่มีชิ้นดี ซึ่งชาวบ้าน ไม่มีใครระแคะระคาย หรือคิดว่าพ่อเป็นคนทำเลย และหลังจากจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้แม่ของเองแล้ว พ่อก็หอบหิ้วเอง ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ เพื่อหนีให้ไกล และไม่ล่าสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ เพื่อไล่สางสมิงออกจากตัวพ่อ แต่วันนี้ พ่อไม่มีทางเลือกจริงๆ เพราะเห็นเอง กำลังตกอยู่ในอันตราย ไอ้ลำพังเรี่ยวแรงของพ่อ ก็คงสู้มันไม่ไหวจะใช้เวทมนต์ก็คงไม่ทัน ก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นไป ตาส่งพูดด้วยเสียงอ่อนแรง แล้วพ่อออกไปทำไมตอนมืดๆค่ำๆล่ะ สินเอ่ยถาม ก็มันมืดแล้ว แต่เองยังไม่กลับ ซึ่งมันผิดปกติ พ่อก็เลยออกไปตาม แล้วก็เห็นไอ้อสูรกาย กำลังขย่ำคอเองอยู่ ว่าแต่ วันนี้ทำไมเองกลับสักค่ำล่ะ ฉันเผลอหลับนานไปหน่อยนะพ่อ สินตอบอย่างรู้สึกผิด ตาส่งจึงเอื้อมมือไปตบไหล่ลูกชาย พลางตอบเสียงนุ่ม ไม่เป็นไร เรื่องร้ายๆมันก็ผ่านไปแล้ว แล้วหลังจากนั้น สองพ่อลูกก็ชักชวนกันไปบวช เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้สรรพสัตว์ ที่ได้ล่วงเกิน และถวายตัวอยู่ใต้ร่มกาสาวพักตลอดอายุไข และนี่ คือเรื่องทั้งหมดค่ะ